diff x กำลัง 5 ได้ 5x กำลัง 4 นะครับ ตามด้วย diff x กำลัง 4 ครับ 4x กำลัง 3 เริ่มต้นที่ข้อ 2.1 นะครับ ให้หาอนุพันธ์ของฟังก์ชันต่อไปนี้เนาะ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าพูดชื่อถูกต้องเนี่ยครับเขาจะหมายถึงการหาอนุพันธ์เทียบกับตัวแปรอะไร เทียบกับตัวแปรที่มันเป็น independent variable ก็คือตัวแปรอิสระนะครับ ซึ่งในระดับเนี้ยครูก็ใช้เป็น fx หมดเลยก็คือเราทำการ diff เทียบตัวแปร x นะครับ 2.1 ครับ 2.1 นี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับ เราสามารถทำการ diff แยกทีละตัวเลยนะครับ diff x กำลัง 5 ได้ 5x กำลัง 4 นะครับ ตามด้วย diff x กำลัง 4 ครับ 4x กำลัง 3 ตามด้วย diff ลบ 3x กำลัง 2 เนาะนะครับ ระวังลืมเครื่องหมายลบนะ ใส่ลบไว้ก่อนเลย ลบ 3x กำลัง 2 นะครับ diff x กำลัง 2 ได้ 2x แล้วคูณ 3 เป็น 6x นะครับ จากนั้น diff 1 ได้ 0 เหลือแค่นี้นะครับ เป็น 5x กำลัง 4 บวก 4x กำลัง 3 นะครับ ลบกับ 6x สิ่งที่ครูพบบ่อยๆคือนักเรียนหลายคนชอบลืมเครื่องหมายลบนะครับ ระวังลืมลบเนาะ เครื่องหมายนะครับก๊อปตามโจทย์นะ โจทย์ใช้บวกก็บวกตามเขานะ อย่าไปเปลี่ยนโจทย์นะครับ ส่วนข้อ 2.2 นะครับ 2.2 นี้นะครับ ให้คำใบ้นิดนึงเนาะ เผื่อใครลืมไปแล้ว ตัวที่เป็น square root x ครับ มันคือ x กำลัง1ส่วน2นะครับ square root คือกำลัง1ส่วน2ถ้า square root กำลัง1ส่วน2แปลว่าตัวที่เป็นรากที่3นะครับ มันก็จะเป็นกำลัง1ส่วน3นะครับ หมายความว่าถ้าเจอรากที่4ของ x ก็เป็นกำลัง1ส่วน4ไล่ไปนะครับ square root กำลัง1ส่วน2รากที่3กำลัง1ส่วน3รากที่4กำลัง1ส่วน4รากที่5กำลัง1ส่วน5เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ครูทำการปรับโจทย์ให้มันดูง่ายขึ้นนะครับ ให้ดูเป็นรูปยกกำลังมากขึ้นนะ fx จะเท่ากับ x กำลัง1ส่วน2บวกกับ x กำลัง1ส่วน3 นี่นะครับตัวนี้นะขอเคลียร์นิดนึง โอเค อันนี้กับตัวนี้นะครับอันเดียวกันนะครูแค่ปรับตัว square root x ให้เป็น x กำลัง1ส่วน2นะครับปรับตัวที่เป็น รากที่3ของ x ให้เป็น x กำลัง1ส่วน3จากนั้นครับดิฟตามปกติเลยที่เราคุ้นเคยกัน ดิฟ x กำลัง1ส่วน2ครับดิฟสีฟ้าได้1ส่วน2 x กำลัง1ส่วน2ลบ1เนาะ ถ้าใครไม่คล่องก็เขียนอย่างนี้ไปก่อนนะครับจะได้ไม่พลาด บวกกับดิฟสีแดงครับ1ส่วน3 x ยกกำลัง1ส่วน3ลบอีก1จากนั้นนะครับก็ทำการคำนวณเลขนะว่าไอ้1ส่วน2ลบ1ได้อะไร นะครับ ก็คือ1ส่วน2 x กำลังลบ1ส่วน2เอง บวกกับ1ส่วน3 x กำลังลบ2ส่วน3ตัวนี้ครับมาจากการคำนวณเลขก้อนนี้ ลบกันได้ติดลบ1ส่วน2ส่วนตัวนี้ครับ มาจากก้อนนี้นะ1ส่วน3ลบ1ได้ ลบ2ส่วน3ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเวลาเจอในข้อสอบเนาะอาจจะเจอเป็นช้อยหรือเป็นเติมคำตอบใช่ไหมครับบางครั้งอาจจะไม่มีรูปนี้มาให้เราเห็น ถ้าเกิดไม่มีรูปนี้เนี่ยนักเรียนก็ต้องทำการแปลงกลับนิดนึง นะครับทำการแปลงกลับนิดนึงเนาะโดยใช้ concept ที่ว่า กำลังติดลบเนาะเช่น x กำลังลบ m มันก็คือ1ส่วน x กำลัง m นะครับกำลังติดลบแปลว่าสลับตำแหน่งเนาะ จากบนก็คือลงไปอยู่ข้างล่างเพราะฉะนั้นครับไอ้ก้อนนี้2ก้อนนี้ครูสามารถปรับไปอยู่ข้างล่างได้แบบนี้ นะครับ1ส่วน2 x กำลัง1ส่วน2บวกกับ1ส่วน3 x กำลัง2ส่วน3โดยใช้ ตัวนี้ช่วยเนาะเป็นการสลับตำแหน่งนะครับ ทีนี้เมื่อกี้เราบอกว่าอะไรก็ตามที่ยกกำลังใช่ไหมยกกำลังแล้วมีส่วน2เนี่ยแปลว่ารากที่2ส่วน3แปลว่ารากที่3ส่วน4แปลว่ารากที่4เพราะฉะนั้นครับไอ้ตัวนี้ มีส่วน2เนาะ กลายเป็นรากที่2มีส่วน3เนาะกลายเป็นรากที่3นะครับ จะได้เป็น1ส่วน2 square root x บวกกับ1ส่วน3รากที่3ของ x กำลัง2ครับ อันนี้อาจจะเป็นรูปในการจัดเรียบร้อยแล้ว นะครับใครจะไป conjugate ต่อก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ 2.2 นะ ส่วนข้อ 2.3 ครับ 2.3 เป็นดิฟผลคูณนะครับ อันนี้เขาขอซูมก่อนเนาะเดี๋ยวให้จดทีเดียวนะครับ 2.3 ดิฟผลคูณใช่ไหมครับก็เริ่มต้นเลย ดิฟผลคูณครับหน้าก๊อปหน้ามา หน้าดิฟหลังครับดิฟสีแดงก่อนนะ ดิฟสีแดงได้ 12x หน้าดิฟหลังบวกหลังหลังก็คือ สีแดงครับลอกมาเลย ดิฟหน้าครับดิฟหน้าได้3นะครับอันนี้คือหน้า ดิฟหลัง บวกกับ หลัง ดิฟหน้า นะครับที่เหลืออาจจะลองไปกระจายเนาะอันนี้ก็แล้วแต่ฝีมือนะครับ บางข้ออาจจะมีในตัวข้อสอบอาจจะมีช้อยมาให้หรือมีอัตนัยมาให้ถ้าเขากระจายมาแล้วก็ลองตรวจสอบนะครับว่ามันถูกหรือเปล่า นะครับ อันนี้ จะได้เป็น 36x กำลังสองลบกับ 60x มาจากการกระจายก้อนที่1นะครับก้อนสีเขียว นะครับบวกกับ 18x กำลังสองบวก6มาจากการกระจายก้อนสีเหลือง นะครับทีนี้18 กับ 36เนี่ยสามารถยุบรวมกันได้นะครับ18 กับ 36 สามารถยุบรวมกันได้เนาะ18 บวก 36ครับได้54ลบ 60x บวก 6 ครับ แบบนี้เนาะลองดีเช็คอีกครั้งหนึ่งครับว่ามีตัวไหนไหมที่แตกต่างกัน นะครับ คือถ้าพูดถึงแคลคูลัสเนี่ยจบตั้งแต่ ตัวนี้แหละ ดิฟถูกละที่เหลือเนี่ยฝีมือการกระจายเลยขึ้นอยู่ว่าช้อยหรือว่าตัวคำตอบจะมาแบบไหน นะครับ แล้วก็สุดท้ายครับข้อ4นะครับ 2.4 2.4 เนี่ย ถ้าเรามองแบบดิฟผลหารก่อนนะครับ ถ้าเรามองแบบดิฟผลหารจะเห็นว่าตัวบนคือ1ตัวล่างคือ x ลบ5บนคือ1นะตัวล่างคือ x ลบ5ก็ลองตั้งหลักนะครับ ล่างคือก๊อปตัวล่างมาเลยล่างดิฟบนได้0ครับลบบนดิฟล่างได้1หารด้วยล่างกำลังสอง แบบนี้ นะครับ ซึ่งตัวนี้0ใช่ปะเพราะว่า0คูณก้อนนี้ได้0จะเหลือเป็นลบ1 ลบ1ส่วน x ลบ5กำลัง2ครับ ลองตรวจสอบนะครับสำหรับข้อ2นะครับ 2.1 ตอบประมาณนี้นะครับ ส่วน 2.2 ครับตอบก้อนล่างตัวนี้ นะครับหรือก้อนนี้ก็ได้นะเพราะจริงๆแล้วตัวนี้จบที่แคลคูลัสแล้ว อันนี้คือจบ algebra ไปคำนวณเฉยๆนะครับแล้วก็ 2.3 ครับตัวนี้ 2.4 ครับอันนี้ครับ